ก็สวัสดีอีกครั้งนะครับกับคลิปที่ 3 กับไอ้ Biped เนี่ยนะครับ Character Studio ทีนี้ คลิปนี้ก็จะสอนเกี่ยวกับ การเคลื่อนไหวแบบ Free Form Movement นะครับ แบบว่า ไม่ต้องมีก้าวนะครับ เคลื่อนไหวได้เลยนะครับ ก็เริ่มเลย จะให้มันเตะนะครับ ให้มันเตะ เท้าขวาเนี่ยครับเตะขึ้นไปพั่วอย่างนี้นะครับ เตะขึ้นไป ทีนี้ก็เริ่มเลย ทีนี้กดไปกอง auto key ก่อนนะครับ จึก กลับไปที่เฟรม0นะครับ เราต้องการให้มันเริ่มด้วยท่านี้นะครับ ก็ ครอบทั้งหมดเลยนะอย่างนี้นะครับ เสร็จแล้วไปที่ key info นะครับ อันนี้ แล้วกด อันนี้นะครับ set key จึกเข้าไป เสร็จแล้วกดตรง body rotation เนี่ย เพราะว่าพอเรากดปุ๊บเนี่ย มันจะไปเลือกไอ้ตรงเพชรตรงกลางให้นะครับ ไม่ว่าเราจะอยู่ตรงไหน ตรงแขนหรือตรงเอวอะไรเงี้ยครับ พอเรากดไอ้สามอันเนี้ยไอ้ทั้งหมดเนี่ยเป็นการเลือก เพชรตรงนี้นะครับ เราก็ใส่ keyframe ให้กับการหมุนด้วยนะครับ ก็ใส่ไปจึก ขึ้นสีเขียวมาแล้วตรงนี้นะครับ ตอนแรกไม่มี เสร็จแล้วก็พร้อมแล้วนะครับ เริ่มเลย เปิดมานะครับ กี้กด F3 นะครับ เสร็จแล้วก็กด ที่เท้าซ้ายนะครับ ต้องการให้เท้าขวาเตะ ทีนี้เท้าซ้ายก็ต้องยืนเฉยๆนะครับ ยืนกับพื้นไว้นะครับ แล้วก็เอาเลย กดตรงนี้นะครับ set planted key เนี่ยนะครับ พอกดปุ๊บ มันก็จะมีจุดตรงนี้ไว้นะครับ ซึ่งจุดเนี่ย มันจะอยู่ตรงนี้ไปเรื่อยๆ จนกว่า ตัวจะยืดยกไปนะลองดูนะครับ กดตรงนี้นะเพชร เสร็จแล้วก็ นี่ครับ ย่อก็ย่อลงมาเรื่อยๆนะครับ พอโดดปุ๊บก็โดด นี่ดึงดึงดึงครับ สวยงามมากนะครับ ทีนี้กลับไปเหมือนเดิมพอเราเซตปุ๊บ เท้าขวาทุกเท้าเซตหมดแล้วนะครับ ก็ไปที่เฟรมประมาณสัก 10 11 10 แล้วกันนะครับ ให้มันเตะนะครับ เปิดขึ้นมา ก่อนเตะเนี่ยก็ขยับเอวสักหน่อยนะครับ เวลาแอนิเมชันเวลาเราจะขยับไอตัวเนี้ยนะครับ ถ้าเป็นการเดินหรือการใช้ขาเนี่ย ให้ขยับตรงส่วนนี้ก่อนนะครับ ส่วนไอ้เพชรตรงกลางในตัวเนี่ย ไอ้เพชรเนี่ยมันคือ center of เป็นจุดศูนย์ถ่วงอะไรวะเขาเรียกว่าอะไรภาษาไทย ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ center of gravity ของไอ้ตัวเนี้ยนะครับ เป็น CG อ่ะ ซึ่งเวลาขยับ ตำแหน่งหรือทุกอย่างเนี่ยเราต้องขยับจากไอ้ตัวนี้นะครับ ไม่ใช่ไปลากไอ้สะโพกนี้นะครับ ทีนี้ เราก็ต้องการให้มัน 10 ปุ๊บ ก็รับมังหน้าสักหน่อยหนึ่งอย่างนี้ จึก ลงนิดนึงอย่างนี้ ทีนี้ก็องศานี่ต้อง ให้กับการเตะด้วยนะครับ นี่เตะพั่ว เอียงนิดนึงอย่างนี้ เพื่อการเตะที่สมบูรณ์แบบนะครับ เสร็จแล้วก็มาดูเท้าซ้ายก่อน เท้าซ้ายเนี่ย ให้มันหมุน ได้สรีระโอ้ยไม่ใช่แล้วนะครับ set planted key ไปก่อนนะครับ จึก แล้วก็หมุนมา อย่างนี้นะครับ ได้ประมาณนี้ เสร็จแล้ว เขย่งนิดๆด้วยเพราะมันเป็นการเตะนะครับ นิ้วเท้าเนี่ยก็หมุนตามมาด้วยนะครับ อย่างนี้ เสร็จ ขางอเนี่ย มันไม่ใช่ท่าเตะนะครับท่าเตะมันต้องขาตั้งก็ยกขึ้นมา ประมาณนี้นะครับ จึก ให้มันสุดๆเลยก็ได้นะประมาณนี้อ่ะ โอเค ส่วนขาขวาเนี่ยก็มาดู ยกขึ้นไปเลยครับให้มันเตะ พั่วอย่างนี้นะครับ ก็ทำการเอียงเอาไม่ใช่แล้วทำการเอียงให้ขามันได้ สรีระกับการเตะนะครับอย่างนี้ นี่อย่างนี้นะครับ โอเค สวยงามมากนะครับ <laughs> ทีนี้กลับมา ตรงนี้ อยากให้ ทีนี้ตำแหน่งเนี่ย เราเซต key info เมื่อกี้ผมเซตพลาดไปนะครับ จริงๆเราต้องกดตรงนี้แล้วก็เซต ให้กับเพชรนะครับ แล้วก็อันนี้ด้วย แล้วก็อันนี้ด้วยนะครับ ทีนี้พอไอ้เฟรมศูนย์เนี่ยมันก็เลย ไม่ได้อยู่ตรงนี้นะครับ ซึ่งผิดนะครับก็ลากกลับไปไม่เป็นไร อย่างนี้ โอเค เตะปั้วแล้วนะครับ ทีนี้ต้องการให้มันย่อสักเล็กน้อยนะครับ เพื่อเป็นการ เหมือนกับว่า เขย่งเตะนะครับเขย่งเตะ อย่างนี้เฮ้ย พั่วนะครับ นี่เท้าขวา แขนขาขวาเนี่ย ลากไปทั้งแท่งนี้เลยนะครับ เหมือนเต้นลีลาศนะครับ ไม่ใช่นะครับ มันต้อง กลับมาเฟรม5แล้วก็ทำให้มันงอสักเล็กน้อย อย่างนี้ ดูเป็นการเตะนะครับ ต้องมีการง้างประมาณนี้นะครับ ได้ปะวะ ลองดูก่อนนะครับ คล้ายๆเตะบอลนะครับ ตึบ มันอยู่อย่างนี้มันก็ไม่ได้ครับ มันต้องเอียงขึ้นมาทีนี้ ก็จับขึ้นไปประมาณนี้ หน่อย เอียงขึ้นนิดนึงนะครับ เพราะว่ามันต้องแหงนขึ้นมาใช่ไหมแหงนเตะสูงๆ แบบพี่จานะพี่จาพนมนะครับ ลองดูใหม่ ง้าง ง้างเตะพั่วโอเคเรียบร้อยแล้วนะครับ พอเตะเสร็จปุ๊บ ก็ไปเลยอยากให้เอาขาลง แล้วก็ จระเข้ฟาดหางสักทีหนึ่งนะครับก็ลองดู เตะปุ๊บเอาขาลงเฟรมมันจะเร็วไปปะวะ ปั๊บ ประมาณนี้แล้วกันสัก18นะครับ เตะเสร็จปุ๊บ แล้วก็เอาขาลงมา เอวก่อนนะครับ อย่าลืมว่าต้องเริ่มที่เอวนะครับ เสร็จแล้วก็ ตัวลงมา ปึ๊บ ปึ๊บอุ้ยไม่ใช่ ลงไปอย่างนี้นะครับ เสร็จแล้วก็ move ลงมานิดนึง ขาเป็นการย่อครับเตะมาครับ เตะเสร็จก็ต้องย่อนะครับ ขานี้ก็หมุนตามมา ปึ๊บ เมื่อกี้ผมกด Z นะครับ กด Z แล้วมันจะสมมติเราซูมอยู่ไกลเงี้ย แล้วเราอยากเข้าไปใกล้ ก็ไม่ต้องไปนั่งหมุนให้เมาส์พังนะครับ กดตรงนี้ได้เลย เข้ามาใกล้เสร็จปุ๊บ เมื่อกี้เขย่งก็เอาขาลงมา อย่างนี้นะครับ เมื่อกี้เขย่งมาเขย่งแล้วขาลงมา จึกนะครับ เสร็จแล้วขานี้เนี่ยก็ยังคงลีลาดเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็โอ้สวยช้อยมากก็เอาลงมานะครับ ลงไปยืนนะครับ อย่างนี้ นี้ขาเงี้ยขาหักแล้วนะครับ ไม่ใช่ก็ต้อง หมุนขึ้นไป เหยียบพื้นไว้เหยียบพื้นไว้พื้นอยู่ไหนนะครับ หมุนไปนะครับ หมุนไปค่อยๆทำนะครับ ค่อยๆทำ อย่างนี้ โอเค หาพื้นก่อนพื้นนี่เนาะนี้นะครับ ปิดกริดไปก็ได้นะครับ กด G นะ เปิดปิดเนี่ยเห็นไหมครับ เปิด ปิดนะครับ จะได้ไม่เกะกะ ยืนแล้วเสร็จเรียบร้อย เสร็จปุ๊บ ต้องการให้จระเข้ฟาดหาง เดี๋ยวผมหันอีกหน่อยนะครับ เพื่อเป็นการเซตนะครับเสร็จแล้วก็ กด set plant key นะครับ เพราะเราต้องการให้ ขาขวาเนี่ยเป็นจุดยืนแล้วนะครับ ก็กดไปจึ๊กนะครับ ทีนี้ ลองตรวจสอบดูนะครับ <coughs> ลองตรวจสอบดู เตะปุ๊บพั่ว อันนี้จะลีลาดลงมานะครับ ก็ แล้วก็พอเตะปุ๊บเนี่ยมันต้องหดลงมาหน่อยนะครับ ก็ให้มันหด เพื่อความธรรมชาติ เข้าไปนิดนึงนะครับ เข้าไปนิดนึงประมาณนี้ ลองดู พั่ว เสร็จนะครับ ขานี้ ก็ยังไม่มีอะไรครับ ไปสักเฟรมเท่าไหร่ดี เตะปั้ว ปั้วตามประมาณนี้แล้วกันนะครับ แล้วก็เอาขาขึ้น กดตรงนี้นะครับ set free key มันก็จะกลับไปกลายเป็น ขาที่ไม่ต้องยืนบนพื้นนะครับ ขาที่ไม่มีเป็นอิสระขาที่เป็นอิสระนะครับ เสร็จแล้วเราก็เซตปุ๊บ มากดที่สะโพกเนี่ยนะครับ ไอตัวเพชรเนี่ย หมุนมา เตะอย่างนี้เลยปั๊บนะครับ ตรงนี้ยังไม่ต้องไปมองนะครับ เอาตรงนี้ก่อน หันมาถีบปุ๊บ หันถีบปุ๊บตัวก็ต้อง อย่างนี้นะครับ นึกภาพนะครับจระเข้ฟาดหางนะครับ ก็ไม่ค่อยรู้เรื่องเหมือนกันไม่ใช่โทนี่จานะครับ ผมก็เป็น คนธรรมดาดูหนังเฉยๆดูหนังแล้วทำตามนะครับ ขานี้ก็อย่าลืมนะครับ ตามมาด้วย เฮ้ย เฮ้ย อ๋อถูกแล้วใช่ครับไปอย่างนี้ แล้วก็ เอาเข้ามานิดนึงประมาณนี้ ลองดู ปุ๊บ เมื่อกี้ปลายเท้าอยู่ตรงนี้ ปลายเท้านี้ก็ต้องกลับไปด้วยประมาณนี้ อย่างนี้ละกัน ถือเป็นการเตะนะครับพอขาลงปุ๊บก็เตะพั่วอีกทีหนึ่งอย่างนี้นะครับทีนี้ปลายเท้ามันจะหมุนผิดด้านก็หมุนตามมา ฮึบอย่างนี้ ลองดู ได้แล้ว กลับไปที่เฟรมเมื่อกี้นะครับเท่าไหร่27นะครับ ขาขวา ขาซ้าย ก็เตะไปเลย เอาเป็นอะไรเป็นยันฮีก็ได้นะครับยันฮีพั่วอย่างนี้นะครับถีบ สะโพกเอียงอีกนิดนึงนะครับจึ๊ก จึ๊กอย่างนี้ ขึ้นอีกหน่อย อย่างนี้ เสร็จแล้วขานี้ ก็ยันเอาเป็นถีบก็ได้นะครับถีบจะได้ไม่ต้องสูงมากเตะเอวอย่างนี้พั่ว ยันเข้าไปจึ๊ก ขานี้ก็ให้มันดูธรรมชาตินะครับเซต แล้วถ้าถีบอย่างนี้นี่โหคนเตะขาหักก่อนนะครับ คนโดนถีบก็ไม่เจ็บด้วยยันยันยันฮี ประมาณนี้นะครับเสร็จ ลองมาดู เตะพั่ว เหมือนเดิมนะครับลีลาดนะครับปั๊บ มันกลายเป็นอะไรไม่รู้นะครับก็ทำให้มัน งอขาเพื่อที่จะซัดเข้าไปนะครับ ยังไงดีอย่างนี้แล้วประมาณกลางๆ แล้วก็ทำให้มันงอ นี่มันต้องง้างๆหน่อย เพราะว่าการเตะต้องมีดูมีพลังนะครับ ดูมีพลัง อย่างนี้ ต้องง้างแบบเต็มที่ครับเหมือนโกรธครับเหมือนแค้นนะครับ ถีบเตะมาปุ๊บปั้ว เสร็จแล้วก็ตัวเอียงไปป่ะ เตะเสร็จปุ๊บ ตัวมากไปนะครับตัวมากไปเมื่อกี้ กลับมาอย่างนี้ เสร็จแล้วก็ถีบ พั่วนี่สวยงามอ้าวขาลอยนะครับ สงสัยสูงไป อ๋อไม่ใช่เพราะว่า กี้เซตแล้วมันสูงขึ้นมาก็ต้องเอาขาลงอย่างนี้นะครับ ขาก็ไม่ลอยแล้ว ได้ยัง เตะ เตะโอเคโอเคสมมุติว่าได้แล้วนะครับ ไม่คิดมาก โอ้ถีบเป็น อ๋อกลับมาหน่อยดีกว่าผมว่ามันดูผิดธรรมชาติประมาณนี้ ขานี้ต่ำๆลงจึก ถีบ ถีบเสร็จ ก็กลับมายืนอย่างสง่าผ่าเผย ละกันนะครับ ประมาณนี้ กลับมายืน มาข้างหน้านิดนึง ก็ ก้มนิดนึงเสร็จแล้ว ขาก็ ขานี้เอาลงมายืนนะขานี้ลงมายืน อะไรเนี่ย อย่าเพิ่งไปตกใจนะก็เหมือนเดิม <laughs> ถ้า แต๋วแตกเจมามากเลยนะครับเอาขึ้นมายืน เสร็จแล้วเฮ้ยไม่ใช่ ประมาณนี้นะครับ ทีนี้สะโพกเอียงนะก็ให้มันตรงๆ นี่ set plant key ให้มันนะให้มันยืนครับจึกเข้าไป <coughs> อาจจะดูซับซ้อนอะไรแต่ก็ไม่เท่าไหร่นะถ้าลองทำเองก็มันก็ง่ายๆนะครับ ขานี้ก็ มายืนตรงนี้นะครับ ยืนคู่กัน ฮึบ กลับมา เป็นคนเหมือนเดิมนะครับไม่ใช่เจมานะครับ ยืนคู่ไว้อย่างนี้ ขาลอย เอาขาลงมายืนกับพื้นอย่างนี้นะครับ โอเคได้แล้ว หันอีกนิดนึงแล้วกันนะครับ ประมาณนี้ ขานี้ด้วย เราดูจากไอแกนของ rotation นี้ก็ได้นะว่ามันตรงหรือยังอะไรเงี้ยนะครับ เป็นยังไงมาลองดูนะครับ ขาซ้ายขาขวาเนี่ยออกไปก่อนก็ได้เอากลับไปใหม่ ต้องให้มายืนก่อน ถึงจะมาได้นะครับ แล้วก็ หมุนตามๆมาเล็กน้อยนะครับอย่างนี้ ปึ๊บ ถีบเสร็จ ผมว่านะครับ การกลับมายืนเนี่ยมันต้องยืนธรรมดาครับยืนข้างๆม้วนไปอย่างนี้มันไม่น่าใช่นะครับเอาออก ปึ๊บ ถีบเสร็จปุ๊บ ก็ลงมายืนธรรมดาลองเรียนมายืน ไปสักเฟรมประมาณ38เอาเอวเดินมาก่อนนะครับ อย่างนี้ ขานี้ก็หมุนหมุนขึ้นมา อย่างนี้เฮ้ยไม่ใช่ ต้องแข้ง อย่างนี้นะครับแล้วก็ขานี้ก็ ลงมายืน ขานี้บิดบิดเบี้ยวๆหมุนกลับมาอย่างนี้ ได้แล้วนะครับ ยืนหรือยังเนี่ย โอเคยืนแล้วนะครับ ยืนเสร็จก็เซตplant key ครับ planted key อย่างนี้ โอเค ปั๊บ ก็งอกลับมาให้มันด้วยนะครับทำเหมือนเดิม เป็นการถีบแล้วชักกลับนะครับถีบแล้วชักกลับ พั่ว ทีนี้ ก็มาต่อด้วยแขนแล้วก็หัวตัวอะไรอย่างนี้นะครับ เริ่มจาก อะไรดี ตัวและแขนละกันนะครับ เตะปุ๊บ ต้องนึกถึงสภาพความเป็นจริงนะครับว่าเวลาเราเตะเนี่ย สมมุติเราเตะขาขวาเนี่ยง้างอย่างนี้นะครับลองนึกสภาพตามนะครับ ง้างปุ๊บ แขนซ้ายเนี่ย แขนซ้ายเรา ข้างนี้นะครับมันต้องขึ้นมา ตรงหน้าออกไม่ใช่ต้องใช้มูฟนะครับขึ้นมาตรงหน้าแบบนี้นะครับ แหมมุมกล้องไม่ได้เลยอย่างนี้นะครับ ขึ้นมา อยู่ประมาณหน้าอย่างนี้ งงว่าหน้าอะไรนะครับลองทำนะครับ ลองทำไปดูไปก็ได้นะครับพอง้างปุ๊บเนี่ยมือซ้ายจะมาประมาณหน้าแล้วมือขวาเนี่ย ก็จะไปอยู่ประมาณนี้นะครับเหมือนกับว่าง้างอย่างนี้นะครับ ขึ้นมาประมาณนี้ ไปอีกนะครับ นี่ประมาณอย่างนี้นะครับนึกสภาพครับ แขนซ้ายเนี่ยต้องงอขึ้นหันขึ้นมาอย่างนี้ ฮึบ ประมาณนี้นะครับ ยังไงวะเนี่ย นี่นะครับ แขนซ้ายเนี่ยมันต้องมาบังหน้าแบบนี้นะครับ นี่อย่างนี้นะครับ ทีนี้ก็ยกแขนขึ้นมา ฮึบ อย่างนี้นะครับ ทีนี้ทั้งหมดเนี่ย ต้องมาอยู่ตรงนี้แทนนะผมเซตผิดนะครับ สักประมาณนี้5แล้วกันนะครับ5แล้วกัน แขนนี้ด้วย เหมือนกันนะครับ พอเราง้างปุ๊บเนี่ยก่อนเตะเนี่ยตอนเราเอี้ยวตัวเนี่ย พอเตะปั้วไปแล้วเนี่ย อะไรวะเดี๋ยวผมนึกก่อนนะ ขาขวาถ้าจะเตะ มันต้อง ยืดใช่ป่ะครับ อ๋อโอ้ใช่อย่างเงี้ยไอ้ท่าที่อันเนี้ยเป็นท่าเตะแล้วเรียบร้อยนะครับซึ่งผิด ไอเนี้ยต้องมาอยู่เฟรม10นะครับผมจำผิดนะครับ ไอเนี้ยมาอยู่เฟรม10นี่อย่างนี้นะครับเสร็จแล้ว ก็มาดู พั่วเนี่ยดูเป็นท่าเตะนะครับ นี่โอเคเกือบจะใช้ได้ปล่อยไปก่อนนะครับ ทีนี้มาดู ตรงเฟรมเนี่ย ตอนง้างเนี่ยเหมือนกับว่า เราต้องเอามือขวาเนี่ยไปฝั่งนู้นนะครับเพื่อเป็นการง้างใช่ป่ะครับ ก็ ลากมาเลยนะครับ อันนี้ไม่ใช่แล้วอันนี้คนแขนหักนะครับ เสร็จแล้วก็หมุน ประมาณนี้ แบบนี้นะครับแขนนี้ก็เอี้ยวมาอย่างนี้ เฮ้ยพั่วอย่างนี้นะครับ ทีนี้มันปัดขาตัวเองเห็นไหมครับ ข้างนี้ แล้วก็เอาขึ้นอีก พั่วอย่างนี้ เรียบร้อย ดูเหมือนขึ้นมาเล็กน้อยครับช่างมันนะครับ ใครอยากทำให้มันดูสวยขึ้นหรือว่าอะไรยังไงก็ไปลองปรับดูนะครับปรับ เตะเสร็จ ลงมายืน นะครับข้างนี้ ก็ เหมือนกับว่าเป็นการกลับมาง้างฝั่งนี้ อย่างนี้ ข้างนี้ก็ลงไป อย่างนี้ หมุนขึ้นมากลับมานะครับอย่างนี้ เอาไงก็ได้เหมือนกันหมดนะครับ อย่างนี้ลองดู พั่ว เสร็จแล้วก็ แขนกลางไปนะครับเอากลับมา อย่างนี้ เตะ ง้าง เตะ กลับมายืนนะครับแล้วก็ ถีบ ท่าถีบเนี่ย พั่วเนี่ยนะครับ ก็เหมือนกันนะครับ ไม่รู้ผมก็ไม่รู้ท่ามันต้องยังไงก็กะกะเอาแล้วกันนะครับประมาณอย่างนี้ เฮ้ยอย่าเป็นการทรงตัวนะครับ ชะ ถ้าไม่สวดมนต์นะครับเอาออกไปหน่อย อย่างนี้ หรือว่าต้องต่ำๆหรือว่าต้องกางมือ หรือเปล่า ไม่รู้นะครับลองไปคิดกันเองนะครับผมก็ไม่รู้เหมือนกันขี้เกียจคิดนะครับเสียเวลา ทีนี้เอาเสียเวลา มากไปกว่าเดิมนะครับก็มาดูเอวเลยนะครับ ตรงเอวเนี่ย ก่อนที่จะเตะเนี่ยพอเตะปุ๊บพวกอย่างนี้นะครับ เราก็ให้มันเอี้ยวซะหน่อยนะครับ เราต้องไปกดที่ Bend Link นี้นะครับจึกแล้วกด อันนี้นะครับ Bend Link Mode เนี่ย พอเรากดปุ๊บพอเราขยับอันนี้เนี่ย มันก็จะเอียงด้วยกันเห็นไหมสวยงามนะครับทีนี้การเตะเนี่ยมันต้องเอียงเอียงเล็กน้อยพั่วอย่างนี้นะครับ แล้วก็เอี้ยวมาดูสักเล็กน้อยอย่างนี้เพื่อให้เห็น ลองดู เฮ้ย เตะนะครับเตะเสร็จปุ๊บก็ยืดอย่างนี้เพื่อความสวยงาม เตะหันหน้ามองไปไหนไม่รู้ก็หันหัวให้มันด้วยนะครับ มองมาทางนี้มองมาทางเป้าหมายนี่อย่างนี้นะครับ ปึ๊บ เห็นมาหน่อย นี่อย่างนี้ มองหรือยังครับยัง สักหน่อย อย่างนี้นะครับ มองแล้วโอเค เฮ้ยพั่ว เอวเนี่ยกลับมาด้วยนะครับอย่าลืม ปุ๊บ ไอ้นี่ก็กลับขึ้นไปอย่างนี้แล้วก็ ทำเหมือนว่าย่อเตรียมถีบนะเตรียมถีบหัวนี่ก็ หันกลับมาด้วยอย่างนี้นะครับ ถีบเสร็จปุ๊บ พอถีบพัวเนี่ย ก็หันไปมองเป้าอย่างนี้ครับคร่าวๆก็ประมาณนี้นะครับ ลองไปทำกันดูได้นะครับ นี่ผมเริ่มขี้เกียจแล้วเพราะว่า ยิ่งทำยิ่งเละนะครับ รีบเกินนะครับ ทำพวกนี้ต้องใจเย็นนะเพราะรีบมันก็ยังงานเนี่ยไม่ค่อยดีนะครับ ถีบพั่วสมมติว่าเสร็จนะครับเตะ เตะคล้ายๆอย่างนี้ประมาณนี้นะขี้เกียจทำต่อนะครับ ก็น่าจะได้ แนวคิดกันไปแล้วนะครับว่า ไอเนี่ยตรงเท้าเนี่ยนะครับ set key คืออะไรอะไรอย่างเงี้ยนะครับปล่อย set free key อะไรอย่างเงี้ยนะครับ คลิปต่อไปครับจะให้มันหยิบของปล่อยของนะครับ เดี๋ยวก็ตามมาดูก็ได้นะครับบางคนอาจจะดูไม่ถึงตอนนี้นะครับขี้เกียจก็ไม่เป็นไรขอบคุณครับ